Magic Melody.
If you close your eyes, come and follow me. This is my trip to fantasy. The journey never ends, forever you and me. Listen to my magic melody.
Magic Melody.
สวัสดีครับผมวิทวัจน์ สุนทรวิเนตร์นะฮะวันนี้มีคนเขาจับผมขึ้นปก All Magazine ฮะเป็นนิตยสารที่น่าสนใจเป็นอย่างมากอย่าลืมนะครับก็อุดหนุน Seven-Eleven นะฮะ ท่านจะเป็นหนึ่งใน ประชาชนจำนวนหลายแสนคน ที่จะต้องอ่าน เดี๋ยวตกข่าวนะฮะ ต้องรีบซื้อครับ